ช่วงกักตัวโควิด สิบเก้า เนี่ยเราทำอะไรกันดีนะที่บ้าน ก็คุณแม่เนี่ยเป็นครูคนแรกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่ก็สามารถจะสอนเด็กๆได้นะคะ ผ่านเขาเรียกว่ากิจวัตรประจำวันนะคะ แต่ถ้าเกิดเบื่อแล้วอยากจะเพิ่มเสริมทักษะให้เหมือนกับโรงเรียนที่ลูกเรียนอยู่เนี่ย วันนี้ครูอ้อมมีกิจกรรมมาแนะนำนะคะ เราเรียกชุดนี้ว่า Six Main Activity นะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าหลักกิจกรรมหลักเนี่ยหกกิจกรรม เอ๊ะแล้วมันจะเข้ากับโรงเรียนของลูกของคุณแม่ไหม เพราะว่าเด็กๆเรียนอินเตอร์นะ เรียนสองภาษานะ หรือไม่ก็ เอ๊ะเรียนแนวมอนเตสซอรี่ แนววอลดอร์ฟ ไม่ได้เร่งเรียน แนววิถีพุทธ แต่ครูอ้อมจะบอกว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ไม่ว่าแต่โรงเรียนเนี่ยจะมีแนวคิดทฤษฎียังไงเนี่ย สิ่งที่เหมือนกันก็คือกิจกรรม หกกิจกรรมนี้ทุกโรงเรียนจะต้องมีไว้ให้เด็กๆค่ะ กิจกรรมแรกนะคะ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ โอ้เด็กของเราเนี่ยกระโดดโลดเต้นกันอยู่แล้ว ร้องเพลงอยู่แล้วที่บ้าน คุณแม่ได้ไปแล้วแน่นอนค่ะ ทุกโรงเรียนทำกิจกรรมนี้ค่ะ กิจกรรมต่อมาเราเรียกว่ากิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ กิจกรรมที่ให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ที่เขาเรียกว่าผ่านเรื่องเล่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนิทาน หรือผ่าน ผู้รู้ เช่น เราพาเด็กไปพบปะกับวิทยากรที่มีความรู้ แต่ในช่วงโควิดเนี่ยเราทำไม่ได้เนี่ย เพราะอะไรก็ตามที่คุณแม่เอามาเสริมนะคะ เช่น การให้เด็กดู ภาพยนตร์ สารคดี เล่านิทาน อันนี้เราเรียกว่ากิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ กิจกรรมที่สามนะคะ เราเรียกว่ากิจกรรมสร้างสรรค์ สร้างสรรค์ก็คือจินตนาการ ครีเอทีฟ นะคะ เพราะพอพูดอย่างนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในเรื่องของรูปแบบของกิจกรรมศิลปะ นะคะ กิจกรรมที่สี่เนี่ย กิจกรรมกลางแจ้ง ง่ายเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่พาเด็กๆออกนอกบ้าน มันก็จะกลายเป็นกิจกรรมกลางแจ้งแล้ว ให้อยู่ในบริเวณบ้านเรานะคะ เพราะช่วงนี้เนี่ยออกไปไกลมากไม่ได้นะคะ เอ๊ะ เราจะทำอะไรกันดี วันนี้เดี๋ยวครูอ้อมก็จะมีกิจกรรมมาแนะนำนะคะ แล้วก็กิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งสำคัญมากนะคะ ที่โรงเรียนใช้กันเราเรียกว่ากิจกรรมเกมการศึกษา ก็คือเราไม่อยากจะเป็นการสอนเด็กเล็กๆกันมากกันเกินไป เราก็พาเด็กๆเนี่ยเรียนรู้ผ่านเกมนะคะ เราเลยเรียกว่าเกมการศึกษานะคะ ส่วนกิจกรรมที่หกเนี่ย อันนี้สำคัญเลย เขาเรียกว่ากิจกรรมเสรี ทำไมต้องมีอันนี้ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เด็กๆเองเนี่ยได้ทบทวนว่า หลังจากทำห้ากิจกรรมไปแล้วเนี่ยเขาชอบไม่ชอบ แต่เขาอาจจะยังมีกิจกรรมอื่นที่เขาชอบมากกว่า เป็นช่วงที่เด็กเนี่ยได้เลือกเล่นตามใจของเขาเองนั่นเองค่ะ ค่ะ วันนี้ครูอ้อมนะคะ มีตัวช่วยมาให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นแบบฝึกนะคะ เสริมทักษะพัฒนาตนเองนะคะ ตามแนวทาง หก กิจกรรมหลักนะคะ ชื่อชุดนี้ว่า My Progress Portfolio นะคะ ในรูปแบบแฟ้มสะสมผลงาน ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ย เมื่อเด็กๆทำไปแล้วเนี่ย เราจะให้เด็กๆเนี่ยได้ประเมินตนเองด้วยว่ามีความก้าวหน้าในการเรียนนะคะ มาดูกันนะคะว่าแบบฝึกนะคะ เล่มบางๆเล่มนี้หลักไม่กี่สิบบาทนะคะ จะช่วยให้ลูกๆนะคะ ของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้มีพัฒนาการสมวัยนะคะ มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญาเนี่ย รวมทั้งนะคะ เด็กๆเองเนี่ยได้รับความรู้นะคะ ไม่แตกต่างกับที่โรงเรียนเลยค่ะ ผ่านกิจกรรม หก กิจกรรมอยู่ในเล่มนี้เลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่แบบ เอ๊ะ ถ้าฉันจะต้องมานั่งเล่านิทาน ร้องเพลง พาไปเล่นเกม เอ๊ะ จะต้องหาสิ่งของต่างๆเนี่ยมากมายเต็มโต๊ะเลยแบบนี้เลยค่ะ เช่น มีนิทาน ต้องมีเกม มีอะไรก็ตาม แต่เล่มนี้รวมไว้หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวครูอ้อมจะค่อยๆเปิดให้ดูนะคะ บทที่หนึ่งอะค่ะ ก็จะมีครบ หก กิจกรรมเลยค่ะ โดยเราจะเริ่มจากกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ ก็คือเราจะชวนเด็กๆนะคะว่ามานั่งอ่านกันนะคะว่า เอ๊ะ อันนี้เราพูดถึงเรื่องสัตว์ เด็กๆก็จะได้ความรู้เรื่องสัตว์นะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็สามารถที่จะชวนอ่านแล้วก็ให้ความรู้พูดคุยนะคะ จากหนังสือตรงนี้ได้ ถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากเล่านิทานเพิ่มนะคะ ลองเลือกนิทานที่เกี่ยวกับพวกสัตว์ต่างๆ อย่างนี้ เช่นนะคะ เรื่องนี้บอกว่าในป่ามีใครทำอะไรอยู่นะ หรือ รอยเท้าใครเอ่ย เขาเรียกว่ามาเพิ่มเติมเสริมประสบการณ์ได้ แต่ถ้าเกิดไม่มีนิทาน เราก็อ่านจากตรงนี้ได้ แล้ว นะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถชวนพูดคุยจากเรื่องตรงนี้ได้ เช่น สัตว์เลี้ยงแสนรักนะคะ เราก็มีภาพน้องหมาน้องแมวให้นะคะ ก็เป็นช่วงของเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่ากิจกรรมเสริมประสบการณ์ชวนพูดคุย แต่ถ้าเกิด เอ๊ะ แล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่ว่าง เราจะทำยังไงนะคะ เรามีแอปพลิเคชันนะคะ ที่จะให้เด็กๆเนี่ยได้ฝึกเล่าเรื่องด้วยตัวเอง หนึ่ง ลูกคุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้ทบทวนความรู้ว่ามีความรู้เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงไหม สอง ได้ฝึกเขาเรียกว่าการเล่าการพูดนะคะ เสริมทักษะทางด้านภาษานะคะ แล้วอัดลองดูว่า เอ๊ะ เด็กๆจะชอบมาก เพราะว่าเขาจะได้ย้อนฟังเสียงของตัวเอง เป็นการทบทวนในสิ่งที่ว่า อุ๊ย เสียงเขา คำพูดเขามีคุณค่านะคะ สิ่งที่เขาคิดมีความหมายนะคะ เดี๋ยวครูอ้อมจะให้ดูนะคะ เพราะแอปพลิเคชันตรงนี้คุณพ่อคุณแม่โหลดได้เลยค่ะนะคะ ตัวอย่างนะคะ เราโหลดแล้วนะคะ เราต้องดูนะคะ พอดีว่าเด็กๆอายุไม่เหมือนกันนะคะ สามขวบ สี่ขวบ ห้าขวบนะคะ อันนี้นะคะที่เราก็เลือกที่ห้าขวบนะคะ อันนี้เราพูดถึงเรื่องของสัตว์เลี้ยงแสนรักนะคะ จริงๆมันมีเยอะมากนะคะ เราก็เปิดไปนะคะ เช่นอันนี้กลับมาก็จะเป็นเรื่องอื่น เราก็เปิดหาหน้าที่ตรงกับหน้าของสัตว์เลี้ยงแสนรักนะคะ ก็เมื่อเจอแล้วนะคะ ปุ่มนี้นะคะ เป็นปุ่มที่กดพูดก็คือไมโครโฟนนะคะ ก็ให้เด็กฝึกเล่าเรื่องนะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยเราสามารถ play ได้ เดี๋ยวลองดูนะคะ เด็กผู้หญิงมีสัตว์เลี้ยงทั้งหมดสามตัว มีแมว มีหมา แล้วก็มีกระต่าย จากนั้นนะคะ เด็กๆก็กด play นะคะ เพื่อฟังเสียงที่ตัวเองพูดไปนะคะ
เด็กผู้หญิงมีสัตว์เลี้ยงทั้งหมดสามตัว มีแมว มีหมา แล้วก็มีกระต่าย
ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะว่าเด็กๆสามารถลองฝึกซ้อมพูดใหม่ เล่าเรื่องได้ยาวมากขึ้น แล้วก็เปิดฟัง เปิดดู เปิดเพลงไปได้เรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดว่าครูอ้อมบอกแล้วว่านี่คือแค่กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ เสริมประสบการณ์ แล้วถ้าต้องร้องเพลงล่ะ ทำยังไง เรามีเพลงให้นะคะ มี คิว อาร์ code ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีท่าประกอบ มีการเต้นการอะไรกันตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ สั้นๆ ก็เราสามารถใช้ ไลน์ได้เลยค่ะ เพื่อที่จะอ่าน คิว อาร์ code นะคะ
เจ้าลิงเดินโชว์สองขา กระต่ายวิ่งมา กระโดดขาเดียว คุณช้างนั่งลงประเดียว คุณม้าปราดเปรียววิ่งไปวิ่งมา
ร่วมโชว์นะคะ ให้ดูเพียงสั้นๆนะคะ เพราะว่าถ้าต้องฟังกันครบเนี่ย เดี๋ยวจะไม่ครบหกกิจกรรมนะคะ อันนี้เพื่อจะให้คุณแม่เห็นว่าหนังสือเล่มนึงเนี่ย มันมีหลายกิจกรรม โดยที่คุณพ่อแม่เนี่ยไม่ต้องแบบเปิดหา YouTube มันรวมไว้หมดแล้วก็คือ กิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ เคลื่อนไหวนะคะ ให้เด็กได้ฝึกนะคะ แล้วอย่าลืมการประเมินตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมาก รวมทั้งบอกด้วยนะคะว่าเด็กๆเนี่ยจะได้ความรู้ในเรื่องอะไรอยู่ท้ายเล่มแล้วนะคะ จากนั้น เราให้เด็กๆได้ทบทวนความรู้กันนะคะ เรียกว่าเกมการศึกษา ปกติเด็กๆเล่นเกมกันใช่ไหมคะ เราก็ต้องเตรียมจิ๊กซอว์ซื้อคุณพ่อคุณแม่ซื้อกันเต็มเลย แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้มีอุปกรณ์เหล่านี้ ในเล่มนี้ก็เหมือนกันเลยค่ะ ก็คือเหมือนให้เด็กๆฝึกจับคู่นะคะ เอ๊ะ สัตว์นี้อ่าสัตว์กินอะไรนะ น้องแมวกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้เด็กฝึกจับคู่ระบายสีนะคะ หรือว่าสัตว์กับถิ่นที่อยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเด็กก็ประเมินว่าชอบไม่ชอบกิจกรรมนี้ อ่ะ ผ่านไปแล้วอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ต่อมา นี่เห็นไหมคะ รอยเท้าสัตว์นะคะ สอดคล้องกับนิทานเรื่องนี้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรค่ะ ก็เล่นเกมไปแล้วก็ได้ความรู้ไปเหมือนกันเลยนะคะ อยู่ในเล่มนี้ เนี่ยก็ยังคงเป็นเรื่องสัตว์นะคะ เด็กๆได้ฝึกในเรื่องของเกมการศึกษาได้เล่นเกมนะคะ ทำลงไปได้เลยค่ะในเล่มนี้นะคะ จากนั้นงานศิลปะ นะคะ ศิลปะเนี่ยก็ทำได้ง่ายๆนะคะ เช่น เอ๊ะ มารู้จักเจ้าแกะน้อยขนนุ่มกัน เรามีภาพไกด์ให้แล้วนะคะ ว่าหน้าตาแกะจะเป็นแบบนี้และมีที่ว่าง เด็กๆก็แค่เอาสำลีนะคะ มาแปะ คุณพ่อคุณแม่ เอ๊ะ กิจกรรมจะยากไหม เราก็บอกว่าไม่ยากเลย เพราะทุกบ้านเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ต้องใช้ในการ เช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางกันใช่ไหมคะเราก็เสียสละมาให้เด็กๆกันนะคะก็แค่ทากาวแล้วก็แปะไปเนี่ยค่ะเด็กๆก็จะได้ลูกแกะสวยๆแล้ว เห็นไหมคะเป็นงานศิลปะที่ง่ายมากเลยแล้วก็ไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะแล้วก็อยู่ในเล่มนี้อยู่อีกเหมือนเดิมค่ะกิจกรรมที่ห้าเนี่ยเป็นกลางแจ้งเอ๊ะเราทำอะไรกันเราก็พาเด็กๆเรามีกิจกรรมไกด์ให้แล้วจริงๆแค่คุณพ่อคุณแม่พาเด็กๆเดินรอบบ้านดู ดูน้องมดกำลังแบบว่าเดิน อยู่หรือมีนกบินมาอะไรก็ตามได้หมด แต่ ถ้าคุณพ่อแม่อยากทำอะไรเพิ่มนะคะเราก็มีกิจกรรมไกด์ให้อันนี้เป็นการโยนบอลกันง่ายๆนะคะอย่างที่บอกค่ะว่าบทที่หนึ่งเกี่ยวกับสัตว์เราพูดแต่เรื่องสัตว์มาตลอดเลยเราก็เลยมีกิจกรรมชื่อว่าลิงชิงบอลนะคะอาจจะเป็นคุณแม่ เล่นกับคุณลูกอุ้ยตายแล้วที่บ้านอาจจะมีรบกวนคุณพ่อมาอีกคนนึงให้น้องอยู่ตรงกลางนะคะโยนกันให้น้องเนี่ยพยายามแย่งลูกนะคะแต่ถ้ามีกันแค่สองคนจริงๆก็เปลี่ยนเป็นโยนรับก็ได้ค่ะเราก็ฝึกกันไปนะคะจริงแล้วเนี่ยการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กเนี่ยสำคัญนะคะรวมทั้งสิ่งสำคัญเวลาโยนบอลเนี่ยเราเรียกว่าพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะมือตาสัมพันธ์อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเลยตอนนั่งทำงานเล็กๆเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กแต่พอออกมากลางแจ้งเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ของเรียกว่ามือกับตาเนี่ยมองแล้วสัมพันธ์กันนะคะ จากนั้นก็เป็นช่วงเสรีนะคะเราก็อันนี้ก็แล้วแต่ละบ้านเลยค่ะเพราะนั้นทุกบทเราก็จะขึ้นบทที่สองละบทใหม่นะคะเกี่ยวกับกลางคืน พอบทใหม่ปุ๊บเนี่ยเพลงก็จะเกี่ยวกับกลางคืนละ กิจกรรมเล่าประสบการณ์ก็จะเกี่ยวกับกลางคืนนะคะพอเกมการศึกษาเราก็จะเกี่ยวกับกลางวันกลางคืนเด็กก็ได้ความรู้เรื่องนี้นะคะงานศิลปะก็จะเกี่ยวกับกลางวันกลางคืนอีกนะคะอันนี้เราให้ทำพระอาทิตย์นะคะเพราะแต่ละบทเนี่ยเราจะมีให้หกกิจกรรมเลยแล้วก็แต่ละหกกิจกรรมเนี่ยเขาเรียกว่าสอดคล้องกันไปอันนี้พิเศษค่ะถ้าคุณพ่อคุณแม่เห็นเครื่องหมายนี้แปลว่าเมื่อระบายสีเสร็จแล้วเนี่ยส่อง เอ อาร์ ปุ๊บเนี่ย ก็จะขึ้นมาเป็นภาพสามมิติเพราะเด็กๆได้ประเมินเลยว่าอู้รุ้งของเขาเนี่ยแหว่งหรือไม่แหว่งนะคะบางคนระบายสีสวยมากรุ้งก็จะออกมาเจ็ดสีสวยบางคนก็ระบายแหว่งแหว่งรุ้งก็จะออกมาสามมิตินะคะที่แบบแหว่งแหว่งนะคะจริงๆแล้วในแต่ละชุดนะคะจะเหมาะกับเด็กแต่ละอายุนะคะซึ่งแต่ละอายุเนี่ยเราจะมีทั้งหมดเนี่ยสี่เรื่องนะคะสี่สาระนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของธรรมชาติรอบตัวนะคะ เล่มนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของบุคคลและสถานที่สำคัญนะคะ ส่วนเล่มนี้เนี่ยเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเด็กเองนะคะแล้วก็อีกเล่มนึงนะคะก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กนะคะ ก็ เลยมาแนะนำว่าถ้าคุณพ่อแม่เนี่ยซื้อนะคะชุดนี้ ง่ายๆเลยค่ะ เล่มหนึ่งแค่เจ็ดสิบห้าบาทนะคะแต่เด็กๆมีกิจกรรมทำทั้งวันและทุกวันนะคะทำได้ตลอดแล้วก็ครูอ้อมนะคะแถมกิจกรรมให้ที่ว่าเป็นแผนกิจกรรมให้ทำเนี่ยทั้งปีได้เลยค่ะเป็นไฟล์นะคะเราจะส่งให้ตามหลังนะคะเมื่อคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสั่งซื้อนะคะ